เราก็พากันขึ้นรถ Bugster ชมวิวมานี่เลยครับ Greenery Resort นี่เขามีอุปกรณ์ในการ adventure เยอะเหลือเกิน อย่างที่เห็นอยู่นี้ครับ รถ Bugster ชีวิตเคยขับแต่รถธรรมดารถบ้านรถญี่ปุ่น ลอง Bugster ดูสักครั้งแล้วคุณผู้ชมจะติดใจครับแหมสวรรค์ของคนรักการผจญภัยโดยแท้ การรอบที่ 4 X-Swing งิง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 มาถึงเกมสุดท้ายกันเลยครับ มันก็ต้องเป็นที่สุดของที่สุดของที่สุดของที่สุดครับพอแล้วไม่เล่า เครื่องเล่นที่มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยอย่าง X-Swing นี่แหละครับใครจะขึ้นก็ช่างครับ ผมขอลุ้นอยู่ข้างล่างก็พอครับ งานนี้ผู้แข่งขันนั้น3คนพร้อมกับฟอยและแตงโมครับต้องถูกบังคับให้ขึ้นไอ้เครื่องเล่นที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับดวงใครดีรอดมาได้หัวใจไม่วายตายก็เข้ารอบไปเลย จะบ้าแล้วไม่โหดขนาดนั้น แต่ก่อนจะขึ้นไป ผมว่าเรามาทายกันดีกว่าว่าใครจะได้เป็นสุดยอดคนดวงดีที่สุดในวันนี้อ่ะถามกันเหมือนเดิม คุณสองคนคิดว่าถ้าจะให้เดาว่าใครเป็นคนดวงดีที่สุดเนี่ย คุณว่าใคร
ผมว่าเติ้งครับเพราะเขาหลุดมาเป็นผู้ชายคนเดียว น่าจะเป็นเติ้ง
เติ้งนี่ผู้ชายคนเดียวเลย
ครับผมก็มั่นใจครับ
แล้วถามคุณอ่ะ
ของผมผมว่าเนี่ยน้องเฟิร์นเขาอยู่ทีมผมมาตั้งแต่แรกผมบอกแล้วว่าผมเป็นคนดวงดี
แม้ว่าจะไม่มีใครเชียร์ผักบุ้งเลยผักบุ้งมั่นใจไหมครับ
มั่นใจค่ะ
มันไม่เป็นไรงั้นถ้าไม่มีใครเลือกคุณเดี๋ยวผมเอาใจช่วยน้องผักบุ้งเองได้เพราะนั้นขึ้นไปลุย สรุปแล้วแตงโมเลือกเชียร์น้องใบเฟิร์นครับฟอยเลือกเชียร์น้องเติ้งส่วนน้องผักบุ้งนี่ไม่มีใครเลือกไม่เป็นไรครับผมก็รับหน้าที่เอาใจเธอไปแล้วกันครับเหลือเศษมาแบบนี้อยากจะพูดอะไรหน่อยไหมฮะ ดูหน้าน้องคนนี้ซีดเป็นกระดาษเลยครับคุณผู้ชม
พี่จะบอกอะไรให้ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น เพราะไม่มีใครช่วยคุณได้
เอา มีปลอบหรือแช่งหรือขู่ดูเจตนาไม่ออกจริง
ก็ ชอบไปแล้วครับผมชอบเล่นเครื่องเล่นแบบนี้อยู่แล้ว
เพราะนั้นนะครับผู้แข่งขันทั้ง3คนนะครับกล้องจะจับอาการอากัปกิริยาทั้งหมดของพวกคุณ ไม่รู้เหมือนกันว่าใครคิดก่อนคิดหลังอะไรตกรอบเพราะนั้นไม่ต้องเดาเกมปล่อยเนื้อปล่อยตัวแล้วลงมาเพลย์แล้วจะรู้เลยว่าใครเป็นสุดยอดคนดวงดีตอนนี้เนี่ยรีโมทที่จะกดแล้วก็ปลดกระเช้าให้ลงมาแกว่งอยู่ในมือผมละนั่นแปลว่านะครับทั้ง5คนนี้
เร็วๆรีบกดเร็วๆ
ชีวิตอยู่ในกำมือผมแล้วครับคุณผู้ชม เอาละครับสั่งเสียกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับจะช้าทำไมครับชักรอกดึงขึ้นไปเลยครับโอ้โหลมข้างบนนี่พัดอู้อู้คงจะน่าดูตอนนี้ทุกคนก็นั่งขนานกับพื้นดินแล้วนะครับ ผมกดรีโมทเลยดีกว่าสงสารพวกเขา ลงไม่ลงแหล่นี่แหละ
3นะ 1 2 3นี่ลงเลยนะ โอเคเปล่า
จะลีลาทำไม
2
2ลงมาซะแล้ว โอ้โหยังไม่ทันถึง3ดูสิครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูดิครับ วิญญาณแทบจะหลุดจากร่าง อย่างน้อยๆเนี่ยถ้ามีตามแรง G เนี่ยลงมาแบบนี้น่าจะมีสัก4หรือ 5G เป็นอย่างน้อย โอ้โห สักครั้งในชีวิตครับคุณผู้ชม ไปลองฮะ อยู่เขาใหญ่ตรงนี้นี่เอง โอ้โห ไอเสียงกรี๊ดแหลมๆนี้ไม่ต้องเดาว่าของใครครับคนนี้ก็ผ่านเรียกว่าจุดวิกฤตของชีวิตมาเรียบร้อยแล้ว
อยากกลับบ้านแล้วครับ
เป็นไง
สนุกค่ะ สุด
เปียกไปหมดแล้วครับเนี่ยฮะกางเกง
เหงื่อแล้ว
เหงื่อไหลเยอะ
อ๋อ แหมผมก็นึกว่าฉี่ราดซะอีกอะ เล่นเครื่องเล่น X-Wing จนลงมาเรียบร้อยแล้วครับจะตัดสินคนเข้ารอบตกรอบยังไงอย่างนี้ต้องมาดูภาพที่เราบันทึกไว้ข้างบนนะครับ บอกให้ทุกท่านได้ทราบไว้ทีว่าฟอยคิดว่าใครเข้ารอบครับ
เติ้งครับเพราะว่าเติ้งเนี่ยโงเ่เฮงดีครับเป็นผู้ชายโดดเด่นอยู่คนเดียว
แตงโมคิดว่า
น้องเฟิร์นแน่นอนเข้ารอบใช่
ครับ ส่วนผักบุ้งนี่ไม่มีใครเชียร์เลยไม่เป็นไรผมเชียร์เธอก็ได้นะครับ
กับภาพเลย
และหลังจากที่เราดูจากภาพแล้ว ฟอยหน้าตาน่าเกลียดมาก ซึ่งดูแบบนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าดูภาพก็เสียเวลา
ครับ
เพราะมันไม่ได้บอกอะไรเลย
อ้าว
กติกาครับ ตาหนวดนี่เป็นอะไรอยู่ดีๆก็ตัดบทบอกไม่ต้องมาลงมาลุ้นภาพให้เสียเวลาซะอย่างนั้นซึ่งจริงๆแล้วการเข้ารอบตกรอบนี่ไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องเล่น X-Swing หรอกนะครับ ไปมุงทำไมให้มันเสียเวลาครับมันจะได้จบๆกันไปปุ๊บ ใครเป็นเด็กนั่นเนี่ยคนนั้นคือสุดยอดคนดวงดีครับโอ้โหยังไงล่ะครับ ก็นี่มันรายการผมอะครับคุณผู้ชม
ก็ เดี๋ยว
ฮะ
ทำไมอ่ะไอ้รอบเมื่อกี้มันก็
ฟังนะผมไม่ได้เลือกเลยนะคุณเลือกใครคุณเลือกก่อนนะคุณเลือกใครเพราะว่า
เพราะว่าผมว่าเขาดวงดี
คุณเลือกใคร
อ้าวก็เขาอยู่ทีมผมอ่ะ
ก็เขาเหลือมา อันนี้รายการใคร อันนี้รายการใคร เห็นไหมครับคุณผู้ชมสุดยอดกระดงดี โอ้ยจะโวยวายทำไมมันเสียเวลาครับหลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่านี่มันรายการใครเดี๋ยวนะเผื่อหลายคนอาจจะไม่ชอบใจนี่รายการใคร รายการใคร ก็เท่านั้นเอง
เดี๋ยวเพื่อนผมขอซื้อต่อรายการเท่าไหร่บอกมา
งั้นผมขายให้เลย 1,500 ตอนนี้เลย ราคาถูกแล้วกันอยู่มันจะ10 ปีแล้วจะบ้านะ ถูกต้อง
อย่าเพิ่งนะผมพูดจริงว่าถ้าเกิดว่าเป็นรายการน้าเนี่ยแขกรับเชิญไม่ต้องมาทำครับ
ฮะ ฮะ
ทำไปคนเดียวเลยเป็นพิธีกรงุ้งงิ้งเล่นอยู่คนเดียวไปเหอะนะทางเนี้ย
โอ้โหเด็กมันโมโหครับคุณผู้ชมอารมณ์มันค้างครับโอ้โหอารมณ์พุ่งพล่านปรีแตกแบบห้ามไม่อยู่เลยครับสำหรับนายฟอยจะเล่นหลอกให้ขึ้นไปหัวใจเต้นบนนู้นเสร็จแล้วกระดิกกระดันไม่เกี่ยวกันเลยท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณกรีนเนลลี่รีสอร์ทเขาใหญ่ครับที่พักผ่อนท่ามกลางขุนเขาพร้อมกิจกรรม adventure เพียบเลยครับที่สนับสนุนการแข่งขันในวันนี้นะครับแล้วก็สนับสนุนดูแลทีมงานเป็นอย่างดี
รายการนั้นเน็กรายการนั้นเน็กเด็กนั้นเน็กเขา
แต่การแข่งขันของน้องผักบุ้งเด็กผมยังไม่จบนะครับเขาจะดวงดีพอที่จะโค่นแชมป์เก่าได้หรือไม่ไปลุ้นกันต่อเลยครับ